นี่ ลองใหม่
จะไปสร้าง
หืม
จะเป็นสร้าง
มันคือบ่มีของ ไลฟ์สด
ว่า ซุ่มมันหน่อยเนาะอยู่เนี่ย
โอ้รถไปกินเดียว
จังว่าสิตอกลักไว้ตอกลักไว้แล้วเอาซุ่มลงไว้เลย ไปผูกขาไว้นะ ซุ่มมันซ้ำนี่ซุ่มนี่หน่อยจักซื่อซี่เนี่ย นี่หน่อยนึง เอามันเต็งไว้
อืมน่าจะ
จักบาทเนี่ยตัวละ
ฮัลโหล
ว่า
ว่าสิ
ซุ่มมันหน่อยเนาะอยู่เนี่ย จังว่าสิตอกลักไว้ ตอกลักไว้ ไปผูกขาไว้นะ ซุ่มมันซ้ำนี่ซุ่มนี่หน่อยจักซื่อซี่เนี่ย นี่หน่อย
น่าจะ
ไม่ได้
เอามันเต็งไว้
หืม
โอ้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกัน โอ้ ถามที่คนอยู่ครับ เขาไม่ได้บ่ เอา
ตอนนั้นผมใส่อิหยังว่า Wi-Fi แต่ว่าใส่บ่แม่นใส่กล้องนี่นะ
ปีเดือน
Wi-Fi อิหยังก็ว่า Camera อันนี้เฮ็ดจั่งใดวะแชร์บ่ แชร์ตัวนี้บ่ อ๋อแต่ลองเข้าเบิ่งมันก็เข้าได้บ่
ก็เอาอยู่เนาะ200อยู่บนรถ แล้วขนมขายมันก็ประมาณ300 350 350 380ประมาณ ผมมีซื้อตัวเท่านี้มันก็300
ถ้าเปิดขึ้นจอใหญ่ที่นั่น
380 390
ของเครื่องพ่อเบียร์บ่
อันนี้ผมส่งลิงก์ไปให้ มันยังไหลอยู่บ่ตอนนี้ มีอันเจ้าอันนี้บ่ บ่น่าสิแชร์ได้อยู่เนาะ ก็คงแบบนี้
จะลองทดสอบ เข้าบ่
หืม บ่รู้เปิดยังไง
เข้าอยู่มั้งลองเข้า
เข้าแล้วเนาะ
เรา
เคสนี่ดิ อืม
ได้
ก็จะเอาเครื่องผมก็ได้
ไหนเราไม่มีคน
ได้เครื่องพวกเรื่องก็จะตอบอ้ายหาโยนคำถาม ตั้งเครื่องนี้หมายถึงว่าแล้วก็เอากล้อง
แต่ว่าดาวแสนอยู่
เนาะ ออกกล้องตัวนี้
คนมือ
ตัวนี้เอาไว้
ส่ง
ข้อมูล
แม่น
วันก็เมื่อ
อาจจะไม่ได้เป็นสมมุติแต่ว่าเราเครื่องตัวนี้ก็ได้
แล้วที่
ไปสาม
ให้เขาเข้าใน
พวกเรื่องก็จะ
ไลน์
ตอบ ฮะ
ให้เขาเข้าในไลน์แม่นบ่
แม่นแม่น
ไปจนมานี่สองไปตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์
แล้วก็เอากล้องเนาะ
เฮ้ย
เอากล้องตัวนี้
วันจันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์5
ให้ QR code ให้เขายิงแล้วแม่นบ่
มื้อ
ส่งไปหา
จันทร์อังคารเราไป เอาออนไลน์ แล้วเราก็ซัดเขาผมเลย พูดเขากรุงเทพแล้วลิงถามเราล่ะ
อืมแต่ว่ามันก็จะเห็นหน้าคนนี้นะนี่
อยุธยาไปลิงถามเนี่ยเที่ยวเลยเอารถแล้วก็ลวงชลบุรีไปเที่ยว
เอามันต้องอันนี้ไง
ผมยืม โอ้ยเขาซื้อขับผมไม่มีหรอก
มันต้องอันนี้ แล้วกล้องนี้มันก็อยู่ไกล ของพวกเขต
ถ้างั้นก็เอาตัวนี้เสียบ เอากล้องเขียดนั่นเสียบเข้านี้แล้วก็ใส่กล้องตัวนั้นแทน
โอ้
ให้เป็นแคมรา
บอก
เนาะ
เพราะว่าไล่มันมากผมบ่ได้อ่านเนี่ยผมมา
ว่าเป็นแค่กล้องนี้กล้องมันอยู่ไกล
แม่น
อ่านมัน
ตั้งจั่งใดบัดนี้
เราต้องลงเหนือก่อนเมื่อผม
แคมราข้างนอก
ไม่ได้อ่าน ผมเมื่อพอดีมันก็กลัวเลย เพราะผมบ่ได้เบิ่งไล่เบิ่งหยัง
มันต้องเอาต่อลองให้มันเชื่อม
ต้องไปต่อลองเบิ่งเด้
มันแล้ว เลยบอกว่าคันชวนมันไปซื้อข้าวมันก็แพ้แน่นอนญี่ปุ่น มันบ่อย่างน้อยมันอยากแจ้งมันหลาย ไปหน่อยก็ว่าเบิ่งแล้วบัวสองถับ
ไปต่อลองเบิ่ง
ก็เต็มจอเลยก็เนี่ย
ถ้าไปเสียบต่อได้ขอลองต่อได้บ่นี่ต่อสิต่อเป็นอยู่บ่นี่
ไอ้ ทางของก็เนี่ย เนี่ย นี่เวลาอะไรเขาบุกเสาเขาบุก
เขาใส่อยู่ดิ
เขาใส่อยู่บ่
ร้อนหน่อยว่าเป็นใส่ว่าเลย
บ่หัวเปิดเขาใส่หัวชั่วโมงไง
แต่ว่าให้มันมาไปเนี่ย
แต่จริงๆอันถ้ามัน แฟนอันเนี้ยก็ได้ว่าอันนี้บ่เอาบ่ใส่กล้องตัวนี้แต่ว่าเสียบอันนั้นได้บ่ ให้เขาไปตั้งให้
ให้แต่เมื่อไหร่ก็ต้องเฮ็ดให้ในอ้วนเฮ็ดให้ ลองวิ่งเลยแม่นบ่เดี๋ยววันอาทิตย์สิชวนมันลองเฮ็ดมันก็ได้
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดแหม เฮาหมายถึงว่าเราจะกำหนดอบรม คล้ายๆว่าตั้งไว้ก่อน
โอ้มันสิว่าทุกคนเบิ่งอยู่นี่เนาะ
เตรียมไว้มันก็มี
ไลฟ์สด
เนี่ย
ประชุมสด
สามคนเดี๋ยวนี้อยู่เบิ่งเดี๋ยวนี้ เบิ่งการกินบักม่วง ยกแก้วเท่านี้ติ
เขาก็เอาลิงก์ของเฟซบุ๊กให้เขา
หือ
ก็เอาลิงก์ของเฟซบุ๊กให้เขา
มันจะลิงก์เก่าบ่ฮึ หมายถึงว่า เราจะตั้ง
ก๊อปลิงก์ให้หมด
วิดีโอ360องศาเปิดใช้ คำบรรยายเสียงแล้วนะบ่
คือพี่เฮ็ดก็เฮ็ดมาแล้วเราส่งในกลุ่มในคณะ คือส่งลิงก์มา พอเมื่อนั้นมาก็เพิ่นก็เฮาก็คลิกลิงก์ตัวนี้เพิ่นเลยแม่นบ่ เอาไปเลย
เฮาสิแจ้งได้อ้าย
อืม
สิเปิดของเพิ่นจั่งใด
นี่เป็นลิงก์หน้าพี่ในกลุ่มจังซี่
เอองงเดะนี่เออ
ของแกมา
เอาบัดนี้ผมสินำเสนอจั่งใดเนี่ย นี่ล่ะ
เออคือว่าเฮาสิเฮาเป็นคนวิทยากรจะนำเสนอนะครับเนาะ
เออ
บัดนี้คือว่าจะเขาเป็นเฮาคณะไอทีเป็นบ่จะเป็นคนเปิดไอ้ไฟล์นำเสนอเพิ่นเป็นคน
เอาเดี๋ยวสมมุติเอา
แต่สิได้ยินแต่เสียงบ่เห็นหน้าแม่นบ่
จะเห็นสิ
โอ้ย
หรือมันสิ เป็นจอน้อยจอหนึงบ่
นี่มันจะเปิดจั่งใดนี่ นี่ หน้าจอ
โอ้นี่เราเฮ็ดมาเป็นแค่ว่า
ดิ Display Capture
แค่ว่าเนาะ
หึ
Display Capture
ใช่
อืม
นี่บ่
บ่ Display Capture
นี่บ่
เออ เป็นซีนสอง
ไอ้จักหยังอ่ะโอเคเลยบ่
เลือก Display แล้ว
เดี๋ยวนะ
การสอบผ่าน อบรมออนไลน์
ดีแล้ว อย่างเขาเลยเขาเป็นภาษา
เอาลงออนไลน์ โควิดเนี่ย
ก็ต้องปิดตัวนี้บ่
อบรมเรียน
อันนั้นก็เปิด
3 เดือนหรือเรียนก็ต้อง
เห็นบ่
อยู่ไป
ตัว display
เราเป็นโควิดไปอบรมมันบ่ได้เด้
เราต้องใส่ ของเราไว้บ่ตัว display ตัวนี้
แล้วก็เฮ็ด
ใส่
แม่นบ่1 3 6แต่มันก็จะเป็นตัวหน้าจอเมื่อ share screen หน้าจอ
แต่ว่ามันคนบ่หลายคนประมาณแค่10คนนั่นแหละ
เอา ว่าสิเปลี่ยนตัวนี้จั่งใดวะ
อยู่กัน200-300
เดี๋ยวลองดู มันสายคือสิ อันนี้มันก็ขึ้นไป
เออขึ้นอยู่
โอ้โอเค
แหน่
โอ้
มื้ออื่นก็จำบ่ได้เดะนี่เพราะว่า
มันหน่วงซื่อ
หน่วงเติบหน่วงโดนแรง เอากดเต็มจอเลยเดะ คือโดนแท้ โอ้ลืมว่าบ่ทันได้ไป นี่มันเต็มจอแล้วลืมตัวนี้ นี่นะ เรื่องสิเตรียมบ่
แต่ว่าเขาส่งมามันก็ต้องลองเปิดของทีละคนทีละคนก่อน มัน
เออแม่นบ่ที่อยู่ข้างกูเด้
โอ้
เออแล้วคือสีเขียวแท้
แต่ที่ผู้เดียวเกือบไปเลย
โอ้ โอ้ใส่เข้าไป 4 5 ดอก4ดอก
อันนี้มันก็เต็มหน้าจอ
เต็มแล้วหัวหน้าถา
เต็มจอเลย
เจ้าเอาขึ้นขยายเต็มจอเบิ่งสิทดสอบนั่น เออ
เออ
คืออยู่
อยู่ไหน
แบบสาแห้งขนาดกดไปเลยนะ
แต่มันต้อง ไปลองเว้าเบิ่งก่อนไงว่าเสียงมันอันนี้บ่ เสียงมันสิหน่วงบ่ทีนี้
อืม
มันจะดีเลยอยู่เนี่ย เขาบอกไปพอแล้วประมาณแล้วที่ว่าจะเสียงดีเลยนะ ดีเลย
อืม
เขาจะเออเขาจะเสียงเออมาก
เฮ็ดจั่งใด
มันอยู่หัวหนวด หัวหนวดเข้ากัน
แม่น รู้เราวิดีโอใส่มานี่
ความเร็วของเลยไม่สวย
คุณธรรมจริยธรรม ความหมายและความสำคัญของคุณธรรมจริยธรรม
เราเหมือนเป็นวิดีโอ
คุณธรรมเป็นคุณลักษณะของความรู้สึกนึกคิด หรือสภาวะจิตใจที่เป็นไปในแนวทางที่ถูกต้องและดีงาม
เดี๋ยวมันออกอยู่เนาะ
เป็นตัวกระตุ้นให้มีการประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในกรอบที่ดีงาม คุณธรรมเป็นสิ่งที่ดีงามทางจิตใจ เป็นคุณค่าของชีวิตในการบำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเหลือเกื้อกูลแก่เพื่อนมนุษย์ ให้เกิดความรักความสามัคคี ความอบอุ่นมั่นคงในชีวิต ดังนั้น คุณธรรมจึงเป็นบ่อเกิดของจริยธรรม
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งบ่
จริยธรรม คือแนวทางหรือกฎเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องดีงาม
ออกใหม่ ว่า จะปิดไมค์ตัวนี้ด้วยนะ
เป็นลักษณะที่สังคมต้องการ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ผู้อื่น และสังคม ทั้งนี้จะเห็นได้ว่า ความหมายทั้งคุณธรรม และจริยธรรม จะมีความสอดคล้องและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อพูดถึงคุณธรรมก็ย่อมหมายรวมถึงจริยธรรมด้วยเช่นกัน เช่น บุคคลที่ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี ก่อประโยชน์ต่อผู้อื่นและสังคม จะเป็นบุคคลที่มีทั้งคุณธรรม
นี่
ก็เงิน
นี่บ
ขายยัง
ล็อก
กาจบยังไง มันก็
บอก
ยังเหมือนเสียดายเงินตัวเรียนมา
นี่
เวิร์ดหลายเลย
เราต้องหาหูฟังมานำไว้เลย โอ้ขนาดคลิกไปบ่ไกลนะ บ่ต้องว่าตั้งอยู่ไสใน OBS นี่บ่ นี่บ่ เอาดีเด้อลูกพี่
ตัว audio เสียงมันออกบ่ audio ข้างบน
หือนี่บ่ ปิดบ่หรือเปิด
เห็นก็ปิดอยู่นี่ เสียงเปิดเสียงอยู่นี่ มันออกบ่เสียงมัน ตัวนี้ออกบ่
นี่บ่ได้เบิ่งเลย
ลอง มึงปิดเสียงตัวนี้
ปิดได้บ่
อืม